สุขสวัสดีปีใหม่นะครับ พี่เสริมวาลีแอร์แคบลูกหลานทุกคนนะครับวันที่เดี๋ยวที่นี่นะครับ ตั้งไปแก้ด้วยนะครับ ทุกคนในครอบครัววันนี้กันรู้สึกว่ามาถึงปุ๊บนี่ภูมิใจมีความสุขได้มาตามที่สุด คือของขวัญรางวัลกับเต็มเต็มใจโดยบอกแฟนแอนนี่สุดยอดเลย นักพูดอันดับหนึ่งนะครับ ปีไปปีนึงนะครับ วันนี้ ผมมันเสียดายนะผมผมเพิ่งมาบอกว่าหลับเพิ่งตื่นตั้งคืนเมาเลย
เมาเหลียง
ครับในในโอกาสปีใหม่นี้นะครับผมในฐานะที่ว่าได้รับฉันทานุมัติรับพี่น้องให้นำก้าวไว้พรในปิดเสริมมารีของคุณในครอบครัววันนี้นะครับผมเรื่องไข่ขออาราธนาเอาคุณประเสียนาไตรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตัวสากลโลกนี้ตลอดถึงพอตัดบุญพอตัดในบัวเจ้าพ่อใจทองหัวถอยวัชหายไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคน ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ว่าครอบครัวนี้เคารพนับถือทุกวันนี้นะครับ ขอจงมาช่วยปกปักรักษาช่วยครองป้องกันและช่วยดลบันดาลให้ครอบครัวของอิเสือและทุกคนในครอบครัวดีจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญโดยจตุพรไทยดังเซ คือมีอายุยืนยาวทุกคนมีวันหน้าผิวพรรณในบุญพ้องเป็นที่น่ารักของใครเห็นใครชอบมอสแต่ก็ สำคัญที่สุดคือมีพละกำลังในการประกอบสัมมาชีพไม่เจ็บไม่คายไม่ป่วย และ สิ่งไหนก็ตามแต่ว่าทุกคนในครอบครัวนี้อยากได้อยากให้มีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับขอให้ได้สมดังจิตมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิน เป็น โย สวัสดี
อ่าลองขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาอวยพรให้ผมปาคนมันและก็ครอบครัวทุกคนนะครับขอบคุณมากในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาล
ไม่เอาแล้ว
และ
บาดาลไปโย บาดาลใครไปโยบาดาล นั่งเนี่ย
เออ และก็สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่เคารพเราเคารพนับถือจงบันดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัตินึกหวังสิ่งใดสมความปรารถนาปราศจากโรคภัยอันตรายสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหายหายไปสิ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ด้วยเถิด วิน วิน
สวัสดีปีใหม่ปีนี้ ผมขออวยพรให้
ไม่เอาบาดาลไม่เอา
มีความสุข อย่าได้มีความทุกข์ขอให้มีความสุขทุกวันและเวลา สิ่งใดที่ใจตั้งหวังขอให้ได้ดังใจเจตนา พวกผมที่มาปรารถนา อวยพรเธอยิ้มเธอหน้ายิ้ม